ว่าเป็นนกที่หายากสำหรับผมนะ
ครับ
ผมมองว่าเป็นนกที่หายากเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นนกที่ครบเครื่อง ก็คือนก
โอ้
สีสวยด้วย
ครับ
ปากเบาด้วยเป็นนกกูอ่างด้วยแล้วก็ขันเนี่ย6กุกซึ่งกุกเยอะด้วยนะครับส่วนตัวเมียเนี่ยจะเป็นนก3กุกครับ
อา
3กุกแล้วมีคารมด้วย คือนกคารมเนี่ย จะเป็นนกที่ขันวนไปเรื่อยๆเหมือนกับเราเปิดเพลง
ครับ
แผ่นเดียวแต่มีเพลงฟังหลายๆเพลงประมาณนี้ทำให้เราไม่เบื่อในการฟังเสียงนกเขา
อะฮะ ครับ
ทำให้เราไม่เบื่อนะครับแล้วก็นกกูอ่างเนี่ยซึ่งเป็นนกที่ค่อนข้างจะหายากอยู่แล้วครับเพราะยากด้วยหายากด้วยครับ
อ๋อ ในตามธรรมชาติก็ยากเหรอครับพี่
ยากครับยากครับ
ครับ
ยากครับแต่ก็มีให้เห็นแต่ก็ยากครับ
แล้วเมื่อเอานกคูอ่างกับนก ตัวเมียเนี่ย เป็นคนละสายมาเข้าคู่ผสมอะพี่ มันเหมือนนี่ 6 กุกใช่ไหมพี่
ครับ
ตัวเมีย 3 กุก แล้วเขาจะออกลูกมากี่กุกครับแบบนี้
ก็คือไม่น่าจะต่ำกว่า4แน่นอนครับไม่น่ากว่าต่ำกว่า3อ่ะไม่น่าต่ำกว่า3กุกนะครับ
อา ครับ เราสามารถคาดการณ์ได้เลยพี่
ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่เขาอยู่ประมาณนี้ลูกจะไม่ต่ำกว่านี้ครับ
โอ้ อ๋อ ครับ
แต่ว่าเรื่องของการคูอ่างเนี่ย ลูกเขาก็มีติดมาแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นคู่ไหนที่ติดมา
ครับ
แต่ไม่ได้ติดทุกคู่
อา
ไม่ได้ติดทุกคู่แน่นอนนะครับ แต่ว่าเรื่องคารมเนี่ยถ้าพ่อแม่มีคารมลูกมีคาร พ่อมีคารมแม่มีคารมยังไงลูกก็ต้องเกิดมาใช่ครับคารมได้แน่นอน
ลูกก็มา อะฮะ ครับ
คู่นี้ผมถึงเป็นทีเด็ดมากๆคู่นี้ถือว่าเป็นนกที่หายาก
แล้วถ้าหากว่ามีลูกใครสนใจก็มีแบ่งนะครับ
แบ่งครับแบ่งครับคู่นี้ก็
อา
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ลูกค้ามายกไป <laughs> ก็หมดครับ
อาแล้วก็ไม่เหลือเลยเหรอครับ
ไม่เหลือครับไม่เหลือหมด
มาเท่าไรก็ไม่พอ
ไม่พอครับ
โอ้ น่าสนใจครับ
เพราะว่าเป็นนกที่หายากเลยเป็นแบบนี้คือครบเครื่องครบเครื่องฟังไม่เบื่อแบบนี้
อา ครับ อือ ครับ
ฟังไม่เบื่อ